ตัวก่อนเลย เออชื่ออะไรยังไงบ้างลูก
สวัสดีครับ ผมชื่อปุณครับผม TSS หนึ่งศูนย์ครับ
เนอะ
ไม่เราเป็นแชมป์แล้วลูกเออเราเป็นชนะจากการเป็นแชมป์แล้วลูก
เอาเป็นแชมป์แล้วลูกเป็นแชมป์เออ
ครับ
เออ
คุณอายุเท่าไหร่ครับ
อ่าอายุสิบหกครับ
อ่า
โอ้โห
อ่ะ
อ่ะ
สิงห์ TSS สองศูนย์ค่ะ แล้วก็
เออ
เอ่ออายุสิบห้าโรงเรียนสาธิตประสานมิตรค่ะ
อ่าไอขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
เนี่ย เออเย้
เป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้างความรู้สึกเมื่อกี้ที่ได้ ที่ได้แชมป์มา
ที่ได้ใช่ไหม คือหนูรู้สึกส่วนตัวคือเป็นรายการที่หนูได้แบบว่า จริงๆสมัครมาไม่ได้บอกพ่อแม่ก็เลยรู้สึกว่า คือตอนแรกอะตอน
มันเลยตื่นเต้นไปพร้อมกันใช่ไหม
ตอนตอนหนู แบบกด QR code มาลงทะเบียน บอกบอกว่าจะไปสมัครอันนี้นะ แต่เขาก็คงคิดว่าแบบเวทีเล็ก
อืม
ๆ อะไรอย่างนี้ ตอนแรกเขาแบบฟังผ่านๆแล้วก็พอเหมือนต้องมีเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเออพยาน
อ่าอ่า
อ๋อ
การเซ็น
อ๋อเซ็นอนุญาตอนุมัติ
อ๋อ อ๋อ
ก็เลยแบบพ่อเลยโอ๊ะ
เออเออ โอ้
อ๋อ แล้วพอเข้ารอบสามร้อยก็คือ get แล้วอันนี้คืออะไรก็เลยรู้สึกแบบ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นเพราะว่าเป็นความพยายามครั้งแรกในชีวิตของหนู
เออ
อ่ะแล้วตอน
เคยพยายามขนาดนี้
แล้วพ่อกับแม่ว่าไงตอนแรกที่แบบว่าเราต้องไปขอให้พ่อกับแม่เซ็นอ่ะ
เขาเซ็น
ตอนแรกก็เขาเขาก็แบบ อ๋อโอเคนะ โอเค อันนี้เขาคงคิดว่า เออ <laughs> คือปกติหนูก็พยายาม แต่ว่าไม่ขนาดนี้ไงเขาก็เลยแบบเอ้ยดิ้นรนมาถึงจุดจุดนี้ได้
เออเออเออ เออ
เฮ้ยเขาก็คงรู้สึกว่า
เรามีความพยายาม
รอบนี้ของจริงแหละ
เออ
อ่ะ
เออ
มาแล้วสินะ ได้ถึงเวลาแล้ว
เออเออ
อ่ะปูนล่ะครับ มีแบบนี้ไหมไม่บอกพ่อแม่แบบนี้ไหมเราอ่ะ
เออมีไหม
ผมบอกผมบอกครับผมบอกเอาจริงๆผมบอกตั้งแต่ประมาณหลายปีที่แล้วแล้วด้วยครับ
อ่า
เธอบอกเรื่องเธอบอกล่วงหน้าเลยเหรอ
จริงเหรอทำบอกบอกยังไงอ่ะ
บอกล่วงหน้าเลยครับ
เออเออเออ
เออ
แบบคือผมอยากเข้ามาอยู่ใน GMM อยู่แล้ว แล้วมันเป็นความฝันหนึ่งของผมเลยครับ ผมก็รู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่ดีที่จะพัฒนาต่อ
ไม่ไม่หมายถึงว่าตอนแรกที่ปูนบอกว่า
ใช่ครับ
บอกมาหลายปีแล้วตอนนั้นคือสมัคร
เอ่อตอนนั้นคือ
แค่คิด
คิดไว้เฉยครับ
อ๋อเออคิดนานอยู่นะ
คิดคิดไว้เฉยครับ
คิดคิดนานแต่
เออเออเออ
ใช่ครับ
คือมาสมัครปีนี้
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เออ
เออแล้วพอไปสมัครแล้ว
เป็นยังไงบ้าง
บอกพ่อแม่ไงว่าเฮ้ยจากที่คิดวันนั้น วันนี้มาทำจริงแล้วนะ
ตอนนั้นเหมือนพ่อแม่ก็ไม่รู้เลยครับว่าเขาเพราะว่าว่าผมจะสมัครยังไง เขาแค่แค่แบบว่าเซ็นให้อย่างเดียวครับ
อืม
ใช่ครับ
เออ
แล้วก็ที่เหลือก็ผมก็จัดการเองแต่ว่าคุณพ่อ support มากๆครับ เพราะว่าคุณพ่อไปรับไปส่งถามต่อถามตลอดเลยครับว่าผมทำอะไรบ้างตอนนี้
อ่า
อ่
ใช่ครับ
อ่าแล้วเดี๋ยวกลับไปจะบอกพ่อแม่ยังไงน้องสิงห์จะบอกพ่อแม่ไง
า
โหหนูคงไปกรี๊ดใส่
ลูก
กินได้นะลูกตรงนี้กินได้อนุญาต
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวไม่แตก
คือคือคือไปถึงเจอพ่อกับแม่คือกรี๊ดเลยเหรอ
ค่ะคือกรี๊ดกระโดดไปเลย
เออ กอดกันเลยเออ
เออ แล้วพูดล่ะครับ จะไปบอกพ่อ
ผม
ผมก็จะกรี๊ดเหมือนกันครับ
กับแม่ไง ไม่ใช่
เอาไป
ผมผมต้องยกมือไหว้ก่อนครับ ยกมือไหว้อ่า
เออ
สวัสดีด้วยครับ ขอบขอบขอบคุณด้วยครับ
เออ
จะเอารางวัลไปฝากใครเป็นพิเศษไหมคะรางวัลนี้
หนูเอาเป็นว่าขอบคุณแล้วกันคือขอบคุณคนแรกคู่แรกเลยคือพ่อกับแม่ที่เลี้ยงหนูมาถึงอายุสิบห้าแล้ว แล้วได้มีความพยายามกับเขา ให้เป็นสิ่งแบบว่าตั้งเป้าหมายสูงที่สุดแล้วในชีวิตนะคะ
เออ
ก็ขอบคุณพ่อแม่เหมือนกันที่ส่งให้ไปเรียนกับครูอินบุดุกันเป็นแบบ train ร้องให้แต่ว่าตื่นเต้นนิดนึง
เดี๋ยวต้องกลับไปบอกครูอินใหม่ว่าเดี๋ยวขอคราวหน้า
หนูขอโทษนะคะ เดี๋ยวหนู
ร้องไหม
เดี๋ยวฉันเอามาลองไป
อ่ะ
พูดแล้วครับลูก
แล้วก็
อ่า
มี
อ่าอ่าต่อ
อ่าต้องสิคู่กัน
ขอขอ
ลูกต่อ
ก่อนลูก
อีกนิดนึงค่ะแล้วก็ขอบคุณครูลูกหมีด้วยค่ะ
ได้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 
ที่สอนบุคลิกเออบุคลิกภาพค่ะ
นี่อ่ะ
ครับ
อ่ะพูดแล้วลูก
แล้วคุณอ่ะ
คำถามคืออะไรนะ
ไม่แบบว่าจะเอารางวัลนี้ไปให้ใครเป็นพิเศษไหม
เอาเอาเรา เออ
ก็ให้ผมผมผมอยากให้ครอบครัวเป็นหลักครับ เพราะว่าผมว่าครอบครัวเป็นแรงที่ support ผมทุกทุกวันนี้ครับ ถ้าไม่มีครอบครัวก็ ผมก็ไม่รู้ว่าจะได้เติบโตยังไงครับ
อืมอืมวาง
อ่า
อนาคตในวงการบันเทิงหลังจากที่ได้เข้าบ้าน GMMTV แล้ว
หลังจากนี้ยังไง
อยากจะทำอะไร เออ อยากจะทำอะไรลูก
อืม
เราแล้ว
ถ้าเป็นไอดอลเลยนะคะ ก็คือ
นี่
เอ้ย
เออเออ
เอ้ย
เออ
เออ
เดี๋ยวฉันทำ
ก็คือ
มันได้มันได้มันได้
สู้ลูก
เอ้ย
เออ
ก็คือพี่เจมีไนน์กับพี่โฟร์ทคือเขาเป็นนักแสดงใช่ไหมแล้ว
เออ
เขาก็มีเพลงเป็นของตัวเองด้วย
อ่
เออ
หนูก็
า
บอกพี่โฟร์ไปเลย บอกพี่โฟร์กับเจมีไนน์เลยว่าเดี๋ยวเราตีกลองให้
อ้าย
ได้เลยเขาออกก่อนหนูตีเอง
เออ
อ่ะ
ก็คืออยากเป็นทั้งนัก
แล้ว
อยากเป็นทั้งนักแสดงแล้วก็มีเพลงเป็นของตัวเองด้วยค่ะ
แสดงแล้ว นี
อ่า
่
นี่
พี่โฟร์นะคะ
ผมอยากเป็นนักแสดงเหมือนกันครับ แสดงตลกครับยอมครับยอมครับได้เอาจริงได้หมดเลยครับผมชอบร้องเพลงด้วยครับ ทุกวันนี้ก็ร้องในห้องน้ำทุกวันเลยครับ
เอออ่ะ
เปิดคอนเสิร์ต
เออ เมื่อกี้เขาบอกเขามีเจมีไนน์โฟร์ทเรามีใครในค่าย ที่เป็นไอดอล
พี่พี่พี่ณนนท์ครับ
เออเจอยังเจอยังได้เจอยัง
ยังไม่เคยเจอเลยครับ
บอกพี่ณนนท์มีอะไรจะบอกพี่นี่เมื่อกี้เขาบอกแล้วว่าเดี๋ยวเขาจะตีกลองให้ จะบอกอะไรพี่ณนนท์
อ่าว่างๆก็ไปกินข้าวกันได้ครับ
โอ้ยจะโอ้ยจะไม่ฟังพี่ณนนท์เหรอ
ไม่ชวนเขาร้องเพลง ไม่ชวนอะไรเลยเหรอไม่ชวนเลยเหรอ
เอ้า ก็อยากไปเล่นซีรีส์ด้วยครับ
อ่าอ่ารอเลยรอเลยรอเลย
อ่า เออเออ
อ่าฝาก ฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อยลูก
เออเรียกเรียกเรียกแฟนๆเข้าเข้ามาเป็นแฟนคลับเราหน่อยอ่ะ
อ่ะ แฟนคลับเราหน่อย
ฝากติดตามผลงานในอนาคตของหนูด้วยนะคะ แล้วก็ <laughs> เดี๋ยวจะทำให้ทุกคนภูมิใจเอง
เป็น อ่า
แบบจะคีปเอ่อให้ทำให้ตัวเองดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ให้ทุกคนภูมิใจ
เอออ่ะคนลูก
ฝากติดตามผมด้วยนะครับ ในอนาคตครับ ก็ไม่จะเป็นซีรีส์อะไรก็ตามก็ขอขอขอบคุณนะครับ
เล่นได้ทุกบทใช่ไหม
ก็เพื่อนๆด้วยครับ เพื่อนๆด้วยครับ หลาย ๆ คนครับ ขอบคุณครับ
เออโอเค
เออโอเคนะคะ ใครมีใครคำถามอีกไหม
มีใครอยากทำอะไรเพิ่มเติมไหมคะอ่า
ไม่มีโอเค ขอบคุณค่ะลูกขอบคุณค่ะ
อ่าอ่ะ insert
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ